ใจร้าวกับซิล skin ใหม่เด็ก10 ขวบแบกใจร้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นเดียวเล่นเดียวเฮ้ยเชี่ยมีนาง flicker เปิดว่ะโคตรเอาอุ้ย flicker เอา อุ้ยเกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ย ช่วยพี่ด้วย อุ้ย เรามาดึงมาพี่ดึงมาพี่ดึงมาพี่ เออสวยเฮ้ย stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม
เอาใจแล้วครับ
เสียงเชี่ยอะไรใครโดนบีบไข่วะเมื่อกี้เสียงใครโดนบีบไข่วะ ได้นะได้นะ จุบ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 สวย เอามาเอามาให้มันสู้ในวงไหมมันไม่สู้ สวยครับ สวย เชี่ย หรือว่าจริงๆซิลมันก็ยังเล่นได้อยู่วะผมไม่เห็นคนเล่นซิลเลยนะทุกคนมีใครเป็น main ซิลปะยังคิดว่ามันเล่นได้ปะผมก็ยังโอเคนะหรืออาจจะเป็นเพราะพลัง skin อาจจะเป็นเพราะความสวย
เอาใจแล้วสวัสดีครับ
เฮ้ยเสียงน้องมันบอกว่าดูหนมแนม เอามาดิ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  มาดิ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  เอาเชี่ยไม่มีใครตายคนเอาแล้วมึงไปไหนหมดวะเนี่ยเฮ้ยมึงไปไหนกันหมดวะ มันมาล่างหมดแล้วมันไปอยู่บนนู่นนี่มันออร่าตั้งเยอะฮัลโหล ฆ่ามัน เออสวยการกลางเว้ย กูยังชอบปล่อยปลาแครี่นั่งกันป้อมเมียเป็นเราหายไปในหมดเลย โอ้โหเช่เอากลางค่าเอากลางค่าเอากลางค่าตีค่า
อยู่นี่ครับ
เด็กน้อยเข้าไปแทงเลยครับไปเลยครับไปเลยครับเข้าไปเลยครับ
ถอยดีกว่าครับ
อาจารย์ครับมีเด็กโดดเรียนเล่นเกมเรา10 ขวบแล้วเราเล่นเกมได้ยังไงอะเด็กมันเปิดเทอมปิดเทอมเปิดเทอมแล้วไม่หรอ
ผมเรียนจุฬาครับเปิด30ครับ
อะไรนะ
ผมเรียนจุฬาครับเปิด30ครับ
เรียนจุฬาเดี๋ยวนะมหาลัยจุฬาแล้วเด็ก10 ขวบเข้าเรียนด้วยเหรอ
ใช่ครับจุฬาประถมครับ
อ๋อจุฬาประถมจุฬาประถมนี่คือในกรุงเทพปะ
ใช่ครับ
เชี่ยนี่มันตัวท็อปอนาคตแห่งชาติอันนี้โตขึ้นเราอยากเป็นหมอไหม
ยังไงก็ได้ครับถ้าพ่อแม่ให้
อ๋อยังไงก็ได้ถ้าพ่อแม่เลือกก็คือตามใจเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
เชี่ยเด็กดีที่สุดบนโลกใบนี้แล้วเราไม่มีความฝันของเราเองเหรอมีไหม ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคุกคานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนยังไม่รู้เลยครับอ๋อเรา10 ขวบจริงๆ10 ขวบต้องรู้นะสมัยนี้รู้ไหมจริงไหมเพราะเขาบอกว่าบางที10 ขวบเราอาจจะฉลาดกว่านายกก็ได้เรามีเกิน 84,000 เซลล์ไหม เยอะกว่าล้านเท่า เด็กสมัยนี้ก็ฉลาดกว่านายกทั้งนั้นแหละจริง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 แต่จริงๆ10 ขวบเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องแบบรีบร้อนนะจริงๆผมว่าเป็นเรื่องที่แบบไม่จำเป็นต้องรีบตามหาความฝันขนาดนั้นแต่ผมว่าสิ่งที่รีบเนี่ยมีสิ่งหนึ่งครับผมอันนี้เรามีแฟนยัง ยังครับเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมไม่อยากมีแฟนหรอ10 ขวบนี่เป็นวัยแบบวัยจ้องสืบพันธุ์เลยนะเราไม่มีแฟนจริงหรอ ไม่มีใครเอาเฮ้ยไม่จริงไม่จริงเราโม้เราบางทีเราแบบไอ้นี่หรือเปล่าเราแบบไม่แบบไม่ act หรือเปล่าเราต้อง act นะบางทีเราต้อง act บ้างนะไม่แต่ปกติ10 ขวบนี่ประมาณป.4 ป่ะไม่มีแบบอันนี้เราเรียนพิเศษหรือเปล่าปกติเราเรียนพิเศษไหมแบบไปเรียนโรงเรียนพิเศษอะไรเงี้ย เรียนครับไม่มีแอบชอบเพื่อนที่นั่งข้างๆกันหรอสมมุติว่าแบบเราเรียนโรงเรียนผู้ชายเราเป็นผู้ชายใช่ไหมมันจะมีเพื่อนข้างๆที่เป็นผู้หญิงมานั่งอ่ะไม่มีแอบชอบเพื่อนผู้หญิงจริงป่ะมันต้องมีดิเอาแบบวัยรุ่นอ่ะวัย puppy love มันต้องแบบเฮ้ยวันนี้อยากไปเรียนพิเศษอ่ะเพื่อจะได้เจอคนที่แอบชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ไม่มีครับเรียนเดี่ยวเฮ้ยไม่ได้ชีวิตวัยรุ่นเราจะไปเรียนคนเดียวไม่ได้มันคือสีสันแห่งชีวิตสักครั้งหนึ่งเราต้องลองอกหักเข้าใจไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นเดียวเล่นเดียวเฮ้ยเชี่ยมีนา flicker เปิดว่ะโคตรเอาแปลกกว่าเรียนเดี่ยวอันนี้เราโรงเรียนมันเป็นชายล้วนหรือสหะอ๋อชายหญิงอ๋อเป็นชายหญิงซะนะอ๋อรู้แล้วที่บอกว่าไม่ชอบคนในห้องเรียนพิเศษเพราะว่าชอบคนในห้องเดียวกันใช่ไหมไอ้นี่กูก็จะเอาให้ได้นะ อ๋อไม่มีเหรอจริงป่ะเราอาจจะเป็นคนดีนะสงสัยเพื่อนพี่อาจจะเลวไงเพื่อนพี่มันแบบมันชอบผู้หญิงไปทั่วไงอะไรเงี้ยแต่ส่วนของพี่พี่ไม่ชอบนะ มีแต่คนมาชอบพี่มากกว่า
หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้และแม้ก็โนไว้ต้อง
พี่ดูโคนันเยอะไปนะครับ <laughs> มันหนังรักโคนันมันหนังโคนันมันหนังสืบสวนฮัลโหลเดี๋ยว flick ให้อีกทีได้จะไปอ่ะมา flick เปิดรอบนึงให้รอเล่นกับพี่สองคนรอคนอื่นตายหมดรอ คนอื่นตายหมดรอเล่นกันสองคนรอมาไปเลยเปิดเลยพี่บวกเปิดได้พี่บวกได้ เอาเลยเราเล่นสองคนสองคนก็ชนะจริงเอาเลย พี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว เราคนตายหมดเราเล่นกันสองคนรอมาไปเลยเปิดเลยพี่บวกเปิดได้พี่บวกได้เอาเลยเราเล่นสองคนสองคนก็ชนะจริงเอาเลย
แล้วสติ๊กเกอร์อะ
ผมกดแล้วยังไม่มีเอ้าแล้วเมื่อกี้บอกมีเดี๋ยวนี้เราไปหัดเป็นคนเป็นเด็กโกหกแต่เมื่อไหร่
โอ้ย
อะไรนะ
พอเฉยๆยังไม่ได้จะเล่น
ผลการของกระชัก อ๋อ โอเคไว้เราจะเล่นเราบอกพี่เลยโอเคป่ะแบบพี่ผมมี flicker แล้วครับแล้วเดี๋ยวพี่เปิดเลยโอเคป่ะไม่เดี๋ยวพี่ดูละตาเนี่ยพี่ให้เรา call เกมเลยโอเคป่ะเรา call เกมเลยเราสั่งเลยคนไหนไปไหนแบบเติมหน่อยพี่เติมกับผมหน่อยเอาเลยคือถ้าเราไม่สั่งบวกพี่ไม่บวกพี่จะเดินฟาร์มเดียวเพื่อเราไม่บวกพี่ไม่บวก
โอเคค่ะ
เราต้องมีความกล้านะเข้าใจไหมเพราะเราคืออนาคตของชาติเราต้องมีความกล้ามีความมั่นใจในตัวเองบอกบวกคือบวกไม่บวกคือไม่บวกบวกไหมอันนี้บวกไหมอันนี้บวกไหม
เห็นมัน มันเป็น
พูดเดี๋ยว โอเคครับนี่รอนะสลีครับตามครับตามมีนาครับตามมีนาครับ สวยครับตามคาเฟดี้ครับ อู้สวยอู้สวยอู้สวยอุ้ย flicker flicker เอา อุ้ยเกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ย ช่วยพี่ด้วย อุ้ย เรามาดึงมาพี่ดึงมาพี่ดึงมาพี่ เออสวยเป็นไงเรามีความมั่นใจขึ้นไหมลองพิมพ์ชมได้ไหมว่าพี่ใจร้าวเก่งมากได้ปะ พิมพ์ก่อนอย่าเพิ่งตีเอ้าโอ้ ช่องเล่นเกมไม่ช่องชวนเยาวชนเสียคนก็ถามดูก็ผมเห็นเด็กสมัยนี้เขาโตไวทุกคนจริงปะเด็กบางคนเพิ่งม.5 ม.6 หน้าแม่งแก่กับกูอีกบางคนอะเฮ้ย MVP นะเฮ้ย ทุกคน ใจร้าวกับซิลสกินใหม่เด็ก10 ขวบแบกใจร้าวชนะช้างเม็ดส้ม What the fuck คืออะไรอ่ะ คือทั้งเกมไม่ได้มีสมาธิหาอะไรเลยไม่ได้มีความตั้งใจเล่นเลยคุยแต่เรื่องมัวหมองยังเสือกชนะ ช้างเม็ดส้มกูชนะอะไรยังไง เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยจริงจังปะถ้าเราชนะวะทุกคนงงอ่ะเขาไม่ได้มี power ของการเป็นเมส้มที่ทำให้เรากลัวทุกคนแล้วเราโดดใส่รัวๆเราชนะแล้ว พี่ราวครับผมอยากลองก็จะรับคำท้าฟอร์เรน1-1เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยจะหาว่าพี่รังแกเด็กหรือเปล่า10 ขวบนี่พี่ไม่เว้นนะพี่ไม่เว้นนะพี่ตัดสินทุกคนแบบเท่าเทียมกันเฮ้ยเด็กมันอยากลองของวะเด็กมันอยากลองของ